สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mefong Channel นะครับ ในวันนี้ผมจะมาลองPlay Store นะมันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งจะเป็น VPN เล่นเน็ตฟรีที่อยากรู้ว่าในเดือนตุลาคมปี 2565 เนี่ยเขาจะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะสำหรับ 999 VPN ไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วนะคุณผู้ชมท่านไหนที่จะลองจะทำตามอะไรไงก็ดูให้ดีๆนะครับ ตัดสินใจด้วยตนเอง วันนี้เป็นเพียงแค่การเอามาทำเป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับ ความละเอียดของ เจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ความละเอียดแต่ต้องเรียกว่าขนาดไฟล์จะอยู่ที่ 3.3 MB นะแล้วก็รีวิวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองติดตั้งก่อนแล้วกันนะ สำหรับในส่วนของ VPN เนี่ยอย่างที่บอกไปโดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นสะพานเชื่อมสำหรับการ ระหว่างอินเทอร์เน็ตข้อมูลของเรากับเครื่องมือถือเราเนี่ยจะเป็นสะพานเชื่อม เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเขาเรียกว่า เงื่อนไขในการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้านี้ให้คุณผู้ชมทำการกดอัปเดตไฟล์ ถ้าไม่อัปเดตไฟล์เล่นไม่ได้นะครับ เอาละโอเค นะเขาจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเวอร์ชัน6.2 ถือว่านี่เป็นเวอร์ชันอัปเดตที่สุดแล้วนะเขาบอกว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะ ดูในส่วนของแอปต่างๆเซิร์ฟเวอร์ต่างๆได้นะ Sim to Move นะครับ กดดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับฟรีตัวนี้ แล้วก็เลือก Fly to No Pro คุณผู้ชมจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ซิม dtac นะครับ กดดอกจัน 117 ดอกจัน 30 สี่เหลี่ยมนะครับ จะมีค่าบริการ 20 บาท ซึ่งถามว่าคุ้มไหม คุณได้ตัวนี้ไปเล่นปั๊บคุณก็จะใช้ได้งานยาวขึ้น แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้น นะก็ดี ซึ่งผมเป็นซิมของ dtac สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดอกจัน7 117 ดอกจัน 30 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ค่าบริการต่างๆเนี่ยจะเป็นของ dtac นะครับ จ่ายกับ dtac นะไม่ได้จ่ายกับแอปพลิเคชัน ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่มีเน็ตนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะฮะโอเค เมื่อทุกอย่างโอเคแล้วกดตกลงฮะ เอาละ สำหรับ 999 VPN นะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีความเสถียรแค่ไหนแค่นั้นเอง นะ ผมจะใช้เป็นdtac No Pro แล้วกัน นะ อ่ะ dtac 2 No Pro 10 ตัวนี้แล้วกันนะ ทำการปิด Wi-Fi นะ แล้วก็ทำการเปิดเน็ต ให้เรียบร้อยนะกดเชื่อมต่อ ปึ๊บปั๊บเข้าให้ฮะ อ่ะ โอเคฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าความละเอียดมันจะยิบยิบแค่ไหนฮะ ปึ๊บนะ ผมดูอันนี้แล้วกันอ่ะ ปุ๊บ
I want nobody, nobody but you.
อ่ะโอเคครับ
Nobody, nobody but you.
ดูได้จริงนะคุณผู้ชมฮะ แต่ความละเอียดจะอยู่ที่ 360p นะครับผม นี่นะ ดูได้จริงนะครับ แต่ความละเอียดจะอยู่ที่ 360p นั่นเอง ก็เล่น YouTube ได้สบายนะครับ แต่เล่นเกมน่าจะไม่ไหวนะท่องเน็ตพอได้ โซเชียลพอได้ แต่เล่นเกมไม่ไหวนะครับ เคยลอง test แล้ว ก็สำหรับวันนี้เป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะก็ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะแล้วคุณผู้ชมก็พิจารณาเองว่าจะทำตามหรือไม่นะครับตลอดคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม